สวัสดีค่ะ ixora FlowerLady นะคะ วันนี้จะมารีวิวเว็บข้อสอบนะคะ ก็จะเป็นเว็บง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีข้อสอบนะคะ ก็มี Quiz ค่ะ ก็แต่ละข้อนะคะ แล้วก็มีผลลัพธ์ค่ะ ก็จะเป็นคะแนนสอบตกสอบผ่านอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลบค่ะ ไม่มีแก้ไขนะ แล้วก็พอไปดูที่เว็บไซต์ค่ะ ก็ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับโยคะญี่ปุ่นนะคะ ก็ตอบไปมั่วๆค่ะ ก็แล้วก็จำไม่ได้เหมือนกันนะว่าคืออะไรก็ส่งคำตอบได้2คะแนนจาก10คะแนนก็คือสอบตกนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดอัปเดตให้มันตอบได้อีกครั้งนึงค่ะ ก็จะมี part ค้นหานะคะ กับไล่ลงมาก็จะเป็นเรื่อยๆค่ะ ก็ความรู้ต่างๆนะคะ ก็ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้วเนอะก็สนใจอะค่ะ ก็เว็บก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ ก็สบายๆนะคะ ก็ภาพก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็มีชุดข้อสอบเป็นหมวดหมู่หลัก คำถาม 1-3 ผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่มีอะไรหรอก ก็เรื่อยๆอะค่ะ เว็บก็ชื่อเว็บกุหลาบป่า Quiz นะคะ แม่กุหลาบป่าก็คือไบเออร์โรสนะคะ ก็ชอบ ก็ประมาณนี้เนอะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ